เกษตรกรที่ปลูกยาเส้นในพื้นที่อำเภอหล่มสักและหล่มเก่ารวมทั้งตัวแทนผู้ปลูกยาเส้นจากจังหวัดต่างๆในภาคเหนือกว่า สามพัน คนครับเดินทางมาปักหลักชุมนุมอยู่ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อมารับคำตอบข้อร้องเรียนที่ยื่นไปให้กับกรมสรรพสามิตและรัฐบาลในการชุมนุมเรียกร้องปิดถนนที่บริเวณสี่แยกพ่อขุนผาเมืองเมื่อวันศุกร์ที่ สี่ ตุลาคมที่ผ่านมาจากนั้นได้ให้ตัวแทนเกษตรกรจำนวนหนึ่งขึ้นไปหารือกับคณะผู้เกี่ยวข้องที่ห้องประชุมชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์นำโดยดร.ทิบดีวัฒนกุลรองอธิบดีกรมสรรพสามิตนางศศิโสภาเกียรติวัฒน์ผู้อำนวยการสำนักมาตรฐานและพัฒนาการจัดเก็บภาษีหนึ่งว่าที่ร้อยตรีประยุทธ์เศรษฐาภิรมย์ในส่วนของตัวแทนเกษตรกรก็ประกอบไปด้วยนายยุพราชบัวอินนายธนกฤษวรโภคาไสยนางสันทนากันหาเวียงโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์สืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์และรองผู้ราชการจังหวัดนายสาครรุ่งเรืองร่วมประชุมหารือด้วยครับซึ่งมีการหารือประเด็นต่างๆกว่า สี่ ชั่วโมงในที่สุดได้ข้อสรุปการจัดทำหนังสือเรียกร้องแก้กฎกระทรวงกำหนดพิกัดอัตราภาษีจำนวนสี่ฉบับถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังปลัดกระทรวงการคลังและอธิบดีกรมสรรพสามิตโดยมีข้อเรียกร้องเพียงข้อเดียวคือแก้ไขลดอัตราภาษียาเส้นจากเดิม ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ บาทต่อกรัมเป็น ศูนย์จุดศูนย์สองห้า บาทต่อกรัมและหากจะมีการปรับขึ้นภาษีในอนาคตก็ขอให้มีการแจ้งก่อนล่วงหน้าเป็นระยะเวลาหนึ่งปีขึ้นไปทั้งนี้นายยุพราชโบอินบอกว่าจากการที่ผู้ประกอบการรับซื้อยาเส้นจากเกษตรกรถุง สิบ กิโลกรัมในราคาถุงละ หนึ่งพัน บาทต้องเสียภาษีเพียง ห้าสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์เมื่อรัฐบาลขึ้นภาษีในครั้งนี้จะต้องมีการเสียภาษีถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาททำให้ผู้ประกอบการหยุดรับซื้อยาเส้นและก็ส่งผลกระทบทำให้เกษตรกรได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากต้องรับภาระขาดทุนทั้งหมดไม่มีเงินไปใช้หนี้รวมทั้งไม่มีเงินที่จะนำไปใช้จ่ายในครอบครัวทั้งค่าเล่าเรียนของบุตรหลานค่ากินค่าใช้ในชีวิตประจำวันอีกทั้งให้รับซื้อได้เพียงไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลกรัมต่อรายซึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์นั้นมีผู้ประกอบการรับซื้อยาเส้นจากเกษตรกรประมาณ สามสิบ รายหากรับซื้อรายละไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลกรัมจะสามารถรับซื้อได้ไม่เกิน สี่แสน กิโลกรัม ในขณะที่ผลผลิตยาเส้นของเกษตรกรนั้นมีกว่า สิบ ล้านกิโลกรัมส่วนที่เหลือนั้นจะให้ทำอย่างไงดังนั้นชาวเกษตรกรจึงเรียกร้องไปยังรัฐบาลครับโดยขอ โดยข้อเรียกร้องที่ได้มีการหารือแล้วมีเพียงข้อเดียวคือแก้ไขลดอัตราภาษียาเส้นในอัตราถุง สิบ กิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบ บาทอัตราเดียว และไม่จำกัดปริมาณการรับซื้อ และหากจะมีการปรับขึ้นภาษีในอนาคตก็ขอให้มีการแจ้งก่อนล่วงหน้าเป็นเวลาอย่างน้อยหนึ่งปี ผู้สื่อข่าวบอกว่าหลังจากทำหนังสือเรียกร้องแล้วให้ผู้เข้าร่วมประชุมทั้งหมดจากกรมสรรพสามิตและตัวแทนเกษตรกรรวมทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ลงลายมือชื่อจากนั้นแฟกซ์หนังสือเรียกร้องไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรัฐมนตรีเชื่อว่าการกระทรวงการคลังปลัดกระทรวงการคลังและอธิบดีกรมสรรพสามิตโดยให้รองอธิบดีกรมสรรพสามิตถือหนังสือไปส่งด้วยตนเองอีกครั้งแต่ทางนี้เกษตรกรผู้ชุมนุมต้องการที่จะได้ยินคำยืนยันจากผู้บริหารที่สูงกว่าอธิบดีกรมสรรพสามิตเนื่องจากผู้ชุมนุมไม่มีความเชื่อมั่นในตัวของอธิบดีกรมสรรพสามิตเพื่อให้คำยืนยันว่าจะนำข้อเรียกร้องดังกล่าวเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีจนกระทั่งถึงเวลา สิบแปดนาฬิกากลุ่มผู้ชุมนุมได้ทำการแห่ลงศพเปิดเพลงธรณีกันแสงพร้อมทั้งจุดไฟเผาหุ่นนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและอธิบดีกรมสรรพสามิตพร้อมแยกย้ายสลายตัวกันกลับสำหรับจังหวัดเพชรบูรณ์นั้นมีเกษตรกรผู้ปลูกยาเส้นประมาณ ห้าพัน รายครับโดยมีพื้นที่เพาะปลูกยาเส้นจำนวนกว่า สามหมื่น ไร่ได้ผลผลิตประมาณปีละกว่า สิบ ล้านกิโลกรัมและสามารถสร้างรายได้ให้กับจังหวัดเพชรบูรณ์ปีหนึ่งกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทเลยทีเดียว
ผู้ว่าเป็นคนยืนยัน
ก็ความใจนำนะว่าเขาที่ใจที่เขาเดินทาง
พวกเราทราบว่าเรื่องนี้ถึงมือแล้ว
ด้วยรถยนต์หรือไม่ใช่ก็ฟังอีกครั้งหนึ่ง
แต่ท่านเพิกเฉย คำตอบไม่ได้ยากไม่ได้
เพราะว่าประมาณที่ทาง
เป็นเรื่องที่เกินความสามารถของคนที่มีอำนาจ
ผู้พันนะครับ ก็อี อย่างผู้ใหญ่แต้มกับทาง
คำตอบวันนี้ก็คือว่าเราต้องการ
ทางผู้ใหญ่แต้มนะก็
ให้รัฐมนตรีหรือภาคการเมืองเนี่ยครับ
ที่รักษาทางลมสักไว้นะครับเพราะว่าก็ต้องช่วยกันนะครับตัวเก่าก็
โทรกลับมาบอกชาวบ้านที่ชุมนุมกันกว่าสามพันคนเนี่ย
มีท่านอยู่พลังคนนะครับ
บอกแค่ว่าเรื่องนี้ได้รับเรื่องแล้วและท่านจะนำเข้าครม.ให้เร่งด่วนที่สุดเพื่อแก้ไขปัญหาตามข้อเสนอเท่านี้ แล้วเราก็รอ ตั้งแต่บ่ายจนถึงหกโมงเย็นเนี่ยครับ และเราก็ตั้งใจที่จะไม่ปิดถนนหรือกระทำการอันผิดกฎหมาย จึงแสดงสัญลักษณ์อย่างนี้ครับ เพราะว่า รัฐบาลนี้ ไม่ฟังเสียงประชาชน